สวัสดีค่ะ เด็กนักเรียนอนุบาล สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายในวิชาคณิตศาสตร์เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดเรื่อง ตั้งใจเรียน เพียรศึกษากันนะคะเด็กๆ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เดี๋ยวครูทรายมีคำแนะนำดีๆมาให้เด็กๆนะคะ เกี่ยวกับการเตรียมร่างกายให้พร้อม ในเรื่องของการตั้งใจเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการตั้งใจเรียนจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะ หนึ่ง พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ การนอนคือสิ่งที่จำเป็นในการตั้งใจเรียนนะคะ เมื่ออยู่ที่โรงเรียน ถ้าหากคุณนอนดึกบ่อยครั้ง หรือคุณนอนในวิธีที่ไม่สามารถพักผ่อนสมองได้เต็มที่ คุณก็ไม่สามารถตั้งใจเรียนระหว่างวันได้นะคะ สอง ทานอาหารให้ถูกต้องเพื่อบำรุงสมองนะคะเด็กๆ หากคุณรับประทานอาหารไม่เพียงพอหรือขาดสารอาหารที่จำเป็นเป็นเวลานาน สมองของคุณจะเริ่มมีผลกระทบ ถ้าหากคุณทานอาหารผิดประเภทหรือไม่เพียงพอ คุณก็ไม่สามารถทำให้ตัวเองตั้งใจเรียนได้เช่นเดียวกับการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะเด็กๆ สาม ดื่มน้ำให้มากค่ะ ร่างกายของคุณต้องการน้ำปริมาณมากเพื่อทำงานได้เต็มที่ เมื่อคุณดื่มน้ำไม่เพียงพอ คุณจะปวดหัว และไม่สามารถจดจ่อได้ ปริมาณน้ำที่เหมาะสมขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคน เพราะแต่ละคนแตกต่างกัน อย่างไรก็ตาม วิธีที่ดีในการดูว่าคุณดื่มน้ำเพียงพอหรือไม่คือ สำรวจปัสสาวะของเรานะคะเด็กๆ ถ้าปัสสาวะมีสีจาง แปลว่าคุณดื่มน้ำเพียงพอ ถ้าปัสสาวะมีสีเข้ม แสดงว่าคุณต้องดื่มน้ำให้มากขึ้นนะคะ สี่ ออกกำลังกายเพื่อลดความเครียด ร่างกายของพวกเราต้องการกิจกรรมมากกว่าเพื่อมีความสุข อีกทั้งการพยายามตั้งใจเรียน สามารถทำให้สมองและร่างกายของคุณเหนื่อยล้า ถ้าหากคุณรู้สึกเหนื่อยล้าในห้องเรียน ลองหากิจกรรมทางร่างกายทำระหว่างคาบเรียนหรือในช่วงพักนะคะ เช่น การปั้นดินน้ำมัน การเล่นตัวต่อไม้บล็อกเป็นต้นนะคะ ห้า ฝึกการใส่ใจ การใส่ใจต้องใช้การฝึกฝน เพราะมันเป็นแบบนั้น สมองของคุณเป็นเหมือนกล้ามเนื้อที่ต้องใช้การบริหาร เพื่อทำให้มันแข็งแกร่ง ในบริเวณที่คุณต้องการให้มันทำงานได้ดี คุณจะต้องฝึกการใส่ใจ ถ้าหากคุณต้องการเพิ่มความสามารถในการตั้งใจเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ในการเตรียมตัวเพื่อเป็นเด็กที่สามารถตั้งใจเรียนได้ เด็กๆสามารถทำตามและปฏิบัติตามได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ นั้นวันนี้เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ในหนังสือพัฒนาคณิตศาสตร์เล่มสีส้มเล่มนี้เลยค่ะ แล้วเด็กๆเปิดไปในหน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ เรื่องตั้งใจเรียนเพียรศึกษาค่ะ คำสั่งนะคะ หน้านี้ครูทรายจะให้เด็กๆเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูบรรทัดที่หนึ่งกันนะคะเด็กๆ เริ่มจากคำถามค่ะ มีเด็กชายกี่คนคะเด็กๆ ให้เด็กๆนับเลยค่ะ แล้วก็เขียนจำนวนตัวเลขลงไปได้เลยค่ะ มีเด็กชายกี่คนคะ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมดกี่คนคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เด็กๆเขียนได้เลยค่ะ ใช่แบบนี้หรือเปล่าคะ สี่อาราบิกค่ะ เก่งมากเลยค่ะ บรรทัดที่สองค่ะ ถามว่ามีเด็กหญิงกี่คนคะ เด็กๆนับเลยค่ะ มีเด็กหญิงกี่คน นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกต้องค่ะ มีเด็กหญิงห้าคน เด็กๆเขียนเลขห้าอาราบิกลงไปได้เลยค่ะ ห้าอาราบิกค่ะ แล้วบรรทัดสุดท้ายค่ะเด็กๆ ถามเด็กๆว่ามีเด็กทั้งหมดกี่คน ทั้งหมดกี่คน นับรวมกันเลยค่ะเด็กๆ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หรือเด็กๆจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ เด็กผู้ชายสี่คน เด็กผู้หญิงห้าคน เขาถามว่ามีเด็กทั้งหมดกี่คน เราก็นำมารวมกันได้ค่ะเด็กๆ ก็คือ สี่บวกห้านั่นเอง ทำยังไงคะเด็กๆ สี่บวกห้า ห้ามากกว่าสี่ เก็บห้าไว้ในใจ ชูขึ้นมาสี่นิ้ว นับต่อจากห้า ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า นั่นก็คือเก้าเหมือนกันนะคะเด็กๆ เด็กๆ เขียนเติมคำตอบได้เลยค่ะ เก้าอาราบิกแบบนี้นะคะ ถูกต้องไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ มีเด็กชายสี่คน เด็กหญิงห้าคน มีเด็กรวมทั้งหมดเก้าคน เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งใจเรียนเพียรศึกษา เด็กๆ อย่าลืมตั้งใจเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย